안녕 ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องNARATHONG Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาดาก็มากับหม่อมแยนราทองโฮมเซ็นเตอร์นะจ๊ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาทุกคนเลยนะคะ ไปดูสินค้า
เคลียร์แลนซ์
clearance เป็นสินค้าที่ลดราคาครึ่งต่อครึ่งกันเลย
ครึ่งต่อครึ่ง
มีอะไรบ้างกันทั้งหมดหม่อมแย
มีสุขภัณฑ์ มีชุดเคาน์เตอร์
เออแล้วก็มี
กระเบื้องปูพื้น แล้วก็บล็อกแก้ว
เบอร์ อ่ามีประตูห้องน้ำด้วยนะคะทุกคนซึ่งแบบเอ่อถูกมากนะราคาแบบไม่ถึงร้อยอ่ะกระเบื้องอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะพาทุกคนไปดูกันเองค่ะ ไปกันเลย ค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าที่เป็นสุขภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะมีหลายยี่ห้อมากซึ่งเราจะลดราคาแบบครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหมคะหมอมแย่ก็จะมียี่ห้อ American Standard นะคะ แล้วก็มี Nasco การัดไอสปานะคะ ทุกคนมีแบบหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นชุดเคาน์เตอร์นะคะ เป็นเคาน์เตอร์พร้อมอ่างล้างมือนั่นเองนะคะอ่าจะเป็นแบบ ราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะทุกคน ซึ่งอยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะ มีหลายแบบมากนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยมันมันเป็นแบบ
ตรงนั้น
มันยังดี <laughs> มันยังดีอยู่เลยนะคะทุกคน เออ มันยังแบบใหม่อิฟเลยนะคะ แต่เราลดราคาครึ่งต่อครึ่ง เนื่องจากว่าแบบสินค้าบางสินค้าจะเป็นแบบบริษัทเลิกผลิตอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็เลยนำมาลดราคานั่นเอง ไปค่ะ ยังมีอีก ยังมีในโซนของประตูห้องน้ำอีกด้วยนะคะไปกันค่ะ
ทางนี้เลยค่ะ
ทุกคนคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของประตูห้องน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีหลายขนาดมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาด แปดสิบ สองเมตร ขนาดเจ็ดสิบเมตรแปดนะคะ ประตูห้องน้ำเนี่ยมันจะมีตำหนินิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราจะมาขายแบบครึ่งต่อครึ่งจาก แปดร้อย ก็เหลือ สี่ร้อย บาทนะคะ ซึ่งตำหนินั้นมีไม่เยอะค่ะ ตำหนิแบบนิดเดียวเอง มันจะมีรอยหลุมอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ มีเยอะมากนะคะทุกคนตามมาเลย เนี่ยมีเยอะมากแบบลายสวยๆ ลายแบบเก๋ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันได้เลยนะคะ อยู่หน้าร้านนราทองโฮมเซ็นเตอร์นั่นเอง ไปค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนแบบบล็อกแก้ว แล้วก็จะเป็นโซนแบบกระเบื้องนะคะ ทุกคนบล็อกแก้วอันเนี้ยจากแบบร้อยกว่าบาทอะร้อยเก้าสิบกว่าบาทนะคะ เรามาหันราคาเหลือแค่แบบก้อนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ซึ่งปกติอะบล็อกแก้วที่มีลายแบบนี้มันจะแพงมากๆนะทุกคนมันไม่ใช่แบบบล็อกแก้วธรรมดานะคะ มันจะแพงกว่าแบบปกติเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเรามาเซลล์แบบ clearance แบบถูกๆเลยนะคะ เดี๋ยวข้างในมีอีกเยอะเลยนะคะ จะมีในส่วนของ นี่เลยกระเบื้องผนังห้องน้ำนะคะ มีหลายขนาดเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดแบบ สิบคูณสิบห้า นะคะ สามสิบคูณสี่สิบห้า นะคะ ซึ่งลายตรงนี้นะคะ เราจะขายเพียงแค่แบบแพ็คละ แปดสิบ บาทค่ะทุกคน ซึ่งแบบถูกมากเลยนะแบบ แปดสิบ บาทอะค่ะที่ไหนนะคะ ต้องที่นราทองเท่านั้นนะคะ มีหลายลายมาก อันนี้คือแบบลูกค้ายกไปเยอะมากแล้วนะคะทุกคนจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้คือแบบเออยังมีอีกนะคะลูกค้าสามารถที่จะมาดูได้อีกนะ
Okay.
เพราะว่ามันมีเยอะมากให้ลูกค้าแบบได้มาเลือกกันนะคะ แพ็คละ แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคนอันนี้แบบสวยมากเนี่ยทุกคนแบบเป็นขนาดแบบ สามสิบคูณสามสิบ นะคะ ซึ่งแบบติดผนังห้องครัวผนังห้องน้ำ
จากราคาสามร้อยกว่าบาท
สวยมาก จากราคาแบบเกือบ สี่ร้อย อ่ะ สามร้อยเก้า อ่ะ เหลือเท่าไหร่คะบอกแย่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อกล่องค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อกล่อง ซึ่งมันเป็นแบบไม่ใช่งานที่มีตำหนินะ แต่งานเซลล์อ่ะ คือเราแบบบริษัทเขาเลิกผลิตอะไรแบบนี้ แล้วก็มาเซลล์ให้กับลูกค้าเองนะ สวยค่ะทุกคนเนี่ยมันต่อ
หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยสวยมากสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมาดูสินค้านะคะ มาดูได้เลยที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์นะคะ สินค้า clearance ก็จะอยู่ที่หน้าร้านนราทองนั่นเองนะคะจะคือจะเป็นสินค้าที่แบบลดราคาไม่ว่าจะเป็นประตูห้องน้ำสุขภัณฑ์กระเบื้องผนังกระเบื้องปูพื้นนะคะ
ใช่ค่ะ กระเบื้อง
มีเยอะมากนะคะ แล้วก็บล็อกแก้วอีกด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ใครสนใจที่จะมาดูสินค้านะคะ มาหาซื้อกันได้ที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์นะคะ คลิปนี้นะคะเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่นราทองค่ะ
ใส่ใจบ้านเข้าใจคุณ ที่นราทอง